Arsenal สยาม สวัสดีครับ เจอกันในสรุปข่าว Arsenal ครับ วันนี้เป็นวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ไปติดตามเรื่องของข่าว Arsenal เกี่ยวกับเรื่องของตลาดนักเตะที่สนุกขึ้นนะครับ ตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นไปด้วยกันเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะตัวของกาลาฟิโอรีเมื่อวานนี้ไม่ได้อัปเดต เพราะว่า ความเคลื่อนไหวมันยังไม่ได้ ไม่ได้มากกว่าที่เราได้คาดการณ์กันไว้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่า Arsenal ได้ยื่นซื้ออย่างเป็นทางการไปแล้ว อันนี้คือทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็เราเปิดตัวดาวิดราย่ากับการเป็นผู้รักษาประตู เรียกว่ามือหนึ่งอย่างเป็นทางการนะครับ ในการเป็น นักเตะอาร์เซนอลแบบเต็มตัวนะครับ ซึ่งก็จะทำให้อารอนแรมสเดลอาจจะต้องได้ย้ายทีมนั่นเอง แล้วก็มิเกลต้าให้สัมภาษณ์กับฤดูกาลใหม่ยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวไปติดตามเพิ่มเติมกันกับตรงนี้แล้วกัน เมื่อคืนนี้ไปออกรายการของคุณแนทนะครับ นั่นก็คืออัปเดตตลาดนักเตะนะครับ ซึ่งก็จริงๆก็ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ แต่ผมก็พูดในมุมหนึ่งที่อาจจะไม่ได้ใส่เต็มเหมือนกับที่เราเราคุยในรายการของเรา แต่ก็อย่างน้อยก็เป็นการบอกให้กับแฟนบอลทีมอื่นว่าอาร์เซนอลจะมี pattern ยังไงแล้ว ความรู้สึกกับการที่เราจะโดนทีมอื่นปาดหน้าหรือว่าไม่ได้ตัวกาลาฟิออรี่สำหรับผมอะผมเฉยๆเลย สุดท้ายถ้ามันเป็นกาลาฟิออรี่หรือไม่ใช่ผมก็ผมก็ trust the process ผมเชื่อว่านักเตะที่เข้ามาสำหรับอาร์เซนอลเนี่ยอย่างไรก็ตามเดี๋ยวมันก็เกิดทุกคนแหละนะครับแม้แต่คายฮาวาร์ตทุกคนก็ได้เห็นแล้วว่าสุดท้ายก็กลับมาทำผลงานจนจนเป็นตัวหลักของเราไปเรียบร้อย แล้วก็ทำให้แผนการเสริมทัพตำแหน่งของกองหน้าจำเป็นต้องเปลี่ยนไปอีกด้วย นะครับไปที่เรื่องของกาลาฟิออรี่กันก่อนแล้วกัน เพราะว่าแน่นอน หลายคนรอคอยนะว่าสุดท้ายมันจะออกมายังไง มันมีทั้งการรายงานจากผู้สื่อข่าวที่เชื่อถือได้ แล้วก็ผู้สื่อข่าวที่รายงานไปตามสถานการณ์ หรือว่ารายงานไปตามการคาดการณ์เพื่อที่จะหวังหวังยอด หวังความน่าเชื่อถือหรือว่าเฮ้ยเนี่ยมาก่อนการแล้วอะไรทำนองนี้อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็รายงานออกมาว่าอาร์เซนอลยื่นข้อเสนอซื้อไปเท่าไหร่นะ สี่สิบ ล้านปอนด์โดน reject กลับมานะครับขาดไปสอง สองล้านปอนด์อ่ะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปรากฏว่าเอ้าก็โดน พอเล่นข่าวแบบนี้ออกมานะครับที่อื่นเขาก็เล่นเขาก็แซวใส่อาร์เซนอลว่าเอ้ยอีกสองล้านปอนด์ทำไมไม่จ่ายอะไรทำนองนี้ซึ่งความจริงคือมันยังไม่ใช่ นะครับเพราะว่า ตัวของฟาบริซิโอ โรมาโนเพิ่งจะมาอัปเดตเมื่อคืนที่ผ่านมาเอง ว่าอาร์เซนอลเนี่ยได้ติดต่ออย่างเป็นทางการแล้วนะครับกับการจะ ดึงตัวกาลาฟิออรี่เข้ามาสู่ทีม โดยตัวของกาลาฟิออรี่เนี่ยได้ รับไฟเขียวนะครับในการที่ จะคุยกับอาร์เซนอลแล้วก็ไฟเขียวในการพูดคุยเพื่อที่จะย้ายไปเล่นให้กับอาร์เซนอลได้เลย นะครับอาร์เซนอลเองก็ได้ติดต่อกับโบโลญญาโดยตรงอย่างเป็นทางการเรียบร้อยขณะนี้เนี่ยการเจรจากับทั้งสองสโมสรเนี่ยมันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นคำว่าเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นหมายความว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะมีตัวเลขคร่าวๆอยู่แล้วว่าโบโลญญาต้องการจะปล่อยนักเตะคนนี้อยู่ที่ค่าตัวประมาณเท่าไหร่แต่ว่าอาร์เซนอลก็ดูทางดูโอกาสดูความเป็นไปได้เสร็จแล้วเมื่อมีการติดต่อกันอย่างเป็นทางการทีเนี้ยมันจะเข้มข้นเพิ่มขึ้นเพราะถ้าหากว่าสามารถหาตัวเลขตัวกลางด้วยกันสมมติว่าอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบห้า สี่สิบสามถึงสี่สิบห้า ล้านปอนด์ปุ๊บนะครับมันก็จะต้องดูว่าเงื่อนไขในการโครงสร้างในการจ่ายเงินมันเป็นยังไงเพราะ ฝั่งของโบโลญญาต้อง แบ่งเงินอีกครึ่งเกือบครึ่งหนึ่งนะครับไปให้ทีมบาเซลจากสวิตเซอร์แลนด์ นะครับทีนี้มันก็จะชัดขึ้นคือต้องต้องบอกว่าการที่ต้องมีส่วนแบ่งเนี่ยมันยากหน่อย มันยากตรงที่ว่า พอมีส่วนแบ่งเสร็จปุ๊บเราไม่รู้ว่าเงื่อนไขในส่วนแบ่งที่ทั้งสโมสรก่อนหน้าได้คุยกันเอาไว้มันคือการให้เงินไปเลยเต็มเลยหรือเป็นการแบ่งจ่ายอีกส่วนส่วนหนึ่งซึ่งถ้าเป็นตรงเนี้ยมันจะส่งผลต่อการซื้อขายของเราเพราะถ้าหากว่า มันเป็นแค่สโมสรเดียวครับแล้วราคาหรือว่าเงินไม่เยอะเนี่ยอาร์เซนอลสามารถแบ่งจ่ายตามกำหนดเช่นสองงวดสามงวดก็ว่ากันไป แต่ทีนี้พอมันต้องมีอีกฝั่งหนึ่งเขาเราก็ต้องดูโครงสร้างของการจ่ายเงินอีกด้วยนะครับดังนั้นผมจึงมองว่าในการเจรจาโครงสร้างของการจ่ายเงินเนี่ยมันน่าจะ ต้องใช้เวลานะครับต้องใช้เวลาหน่อยโดยที่เงื่อนไขส่วนตัวของอาร์เซนอลกับกาลาฟิออรี่นั้น ไม่ได้เป็นประเด็นไม่ได้เป็นปัญหานะครับตอนนี้เหลือแค่ว่าอาร์เซนอลกับโบโลญญาจะหาทางออกร่วมกันเกี่ยวกับโครงสร้างในการจ่ายเงินได้เท่าไหร่ถามว่าตอนนี้การพูดคุยมันเป็นยังไงมันคืบหน้าไปมากนะครับคืบหน้าไปแบบ นำโด่งเลยอะนำโด่งเลยแต่ว่าจะได้ชูเสื้อสุดท้ายหรือเปล่าอันนี้ยังไม่ confirm นะครับแต่อาร์เซนอลนำโด่งหมดเชลซียังไม่มีการยื่นเงื่อนไขแต่อย่างใดฝั่งของมัตเตโอโมเรโตนะครับของอิตาลีนะก็บอกว่าการเจรจาระหว่างอาร์เซนอลกับโบโลญญาเนี่ยมันได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วอาร์เซนอลต้องการที่จะปิดดีลดีลนี้ให้มันเร็วที่สุดเพราะไม่ต้องการจะให้มี bidding war หรือว่ามีการแข่งขันการยื่นข้อเสนอเนี่ยจากทีมอื่นๆเพราะว่ามีเชลซีที่แสดงความสนใจกาลาฟิออรี่อีกเช่นกันเรื่องส่วนตัวของนักเตะนะครับอาร์เซนอลไม่มีปัญหาเพราะว่าตกลงได้แล้วนะครับปัจจุบันรู้สึกว่ากาลาฟิออรี่จะรับเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ดังนั้นถ้ามาที่อาร์เซนอลคุณอาจจะได้เห็นตัวเลขประมาณ หกหมื่น เจ็ดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์สัญญาสี่ปีห้าปีก็ว่ากันไป นะครับโดยโรมาโน่ก็ออกมารายงานเพิ่มเติมอีกว่าในความสัมพันธ์ของอาร์เซนอลกับโบโลญญาเนี่ยมันออกมาดีเพราะการที่อาร์เซนอลได้ยื่นซื้อโทมิยาสึแล้วพูดคุยกันรู้เรื่อง พูดคุยกันรู้เรื่องพูดคุยกันง่ายคล่องนะครับก็เลยทำให้ เหมือนกับเป็นการ คุยกันไว้ล่วงหน้าแล้วว่าถ้าอนาคตต่อไปถ้าหากว่าอาร์เซนอลจะเอานักเตะโบโลญญาหรือว่าโบโลญญาสนใจนักเตะของอาร์เซนอลเนี่ยเฮ้ยเราก็พร้อมคุยนะแล้วจะให้เป็น เป็นทีมแรกๆที่ได้คุยถ้าหากว่ามีหลายสโมสรให้ความสนใจดังนั้นอาร์เซนอลเองก็เลยเอ้ยเอาว่ะได้เลยได้ง่ายเลยกับเรื่องของตรงนี้ความสัมพันธ์ตรงนี้เราจะเห็นว่าตั้งแต่ตอนไบรตันที่อาร์เซนอลไปเอาเบนไวท์ทรอสซาเข้ามาสุดท้ายพอมีเรื่องของไกเซโดที่อาร์เซนอลดื้อจะเอาจนความสัมพันธ์มันมันมันเสียไปนะครับก็ก็เป็นสิ่งที่ชัดเจนว่าจุดเนี้ยอาร์เซนอลการที่อาร์เซนอลมีความสัมพันธ์ในการซื้อขายนักเตะที่ดีจะเป็นสิ่งที่ทำให้มีโอกาสได้นักเตะคนต่อไปจากทีมทีมนั้นได้ง่ายขึ้นนะครับโรมาโน่ก็อัปเดตอีกเหมือนกันนะฮะว่ากับกาลาฟิออรี่เนี่ย เขาสามารถเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็ก แล้วก็เป็นแบ็กซ้ายนะครับ จริงๆเนี่ยกาลานั้นเล่นเล่นแบ็กซ้ายมาเยอะมากนะครับก่อนจะแจ้งเกิดในตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็กให้กับโบโลญญาแล้วก็ทีมชาติอิตาลีแต่ถ้าหากว่าคุณไปดูแนวทางวิธีการเล่นผมว่าไม่ว่าจะเป็นเซนเตอร์หรือว่าแบ็กซ้ายได้ทั้งหมดทั้งรูปร่างสูงใหญ่ ไม่ได้ช้าคล่องนะครับคล่องกว่า ยาคูบคีวีออนะครับนี่นี่คือจากโรมาโนจากโมเรโตที่มีความน่าเชื่อถือพอไปฟังข่าวจาก แหล่งข่าวที่มันเป็น local เป็นเป็นท้องถิ่นนะครับก็คือคอริโดโบโลญญาเขาก็บอกว่าอาร์เซนอลได้ยื่นข้อเสนอรวมกว่า ห้าสิบห้า ล้านยูโรเพื่อเอาริคาโด กาลาฟิออรี่เข้ามานะครับแล้วก็มันเป็นข้อเสนอที่โอ้โหโบโลญญาก็ยากที่จะปฏิเสธเลยและเขาเชื่อว่าอาจจะเสร็จกันเสร็จสิ้นกันภายในคืนที่ผ่านมาเลยนะครับหรือไม่ก็เป็นสุดสัปดาห์นี้ส่วนนักเตะเองก็เตรียมตัวเดินทางไปที่อังกฤษเรียบร้อยแล้วแล้ว Sky Italy ก็รายงานว่าอาร์เซนอลใกล้มากๆที่จะบรรลุข้อตกลงกับกาลาฟิออรี่นะฮะค่าตัวราว สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ล้านยูโรชาลส์วัตก็รายงานอีกเหมือนกันว่า จากข้อมูลของเขาเนี่ย ได้คุยเนี่ยก็คือยังไม่มีการตกลงกันอย่างเป็นทางการแต่ว่าการเจรจาดำเนินกันอยู่นะครับแล้วก็นักเตะเองเนี่ยเป็นคนที่อาร์เซนอลนั้นอยากได้มากๆนะครับและถ้าหากว่าดีลนี้ตกลงได้นักเตะนั้นมาแน่นอนนะครับส่วนวงในของเชลซีอย่างอเล็กซ์โกลเบิร์กก็บอกว่าเฮ้ย นักเตะเนี่ยกำลังจะย้ายไปสู่อาร์เซนอลมากกว่าเชลซี นะครับพร้อมกันนี้เนี่ยก็มีรายงานออกมาอีกหลายๆฉบับซึ่งมันก็เป็นรายงานที่อย่างที่ผมบอกครับว่า มันคือการพูดในเชิงที่เหมือนจะเฮ้ย มาก่อนการนะครับมาก่อนการมาก่อนใครนะแต่พอมาดูมาดูจากแหล่งข่าวหรือว่าความน่าเชื่อถือมันก็เลยเฉยๆอย่างเช่นล่าสุด Sky Sports ก็เล่นกับเขาบ้างนะครับว่าอาร์เซนอลใกล้มากๆที่จะคว้าตัว กาลาฟิออรี่มาจากโบโลญญา สี่สิบห้า ล้านยูโรหรือ ห้าสิบ ล้านยูโรซึ่งก็จะเอาชนะทั้งปารีสทั้งเชลซีทั้งไบเออร์เลเวอร์คูเซน นะครับดังนั้น ก็ถึงเวลานี้ การพูดคุยเปิดฉากเริ่มต้นขึ้นแล้ว นะครับเปิดฉากเริ่มต้นขึ้นแล้วดูต่อไปว่าจะสามารถตกลงกันได้ยังไงเมื่อไหร่แต่ว่าสำหรับผมนะผมวิเคราะห์แล้วนะครับว่าผมคิดว่าสัปดาห์หน้ามันจะเห็นมันจะเห็นชัดขึ้น วันนี้วันศุกร์คืนนี้เดี๋ยวรอดูการอัปเดตการพูดคุยอีกรอบว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าปกติวันเสาร์อาทิตย์ เขาจะไม่ค่อยคุยเรื่องของตลาดนักเตะอะไรกันกันมากนักแล้วก็จะไปสู่วันจันทร์วันอังคารแต่ว่าพอมันเข้าสู่ช่วงที่ Arsenal run in แล้วคือต้องการจะปิดดีลให้มันได้เร็วที่สุดเราอาจจะเห็นการพูดคุยตรงนี้หรือ อาจจะเป็นการพูดคุยเชิงว่าเฮ้ยอาร์เซนอลนั้นตกลงกับโบโลญญาได้เรียบร้อยแล้วว่าค่าตัวมันจะตกลงอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็รอให้นักเตะกำหนดการ ตรวจร่างกายแต่ทีเนี้ยไทม์ไลน์ที่ผมจะต้องให้เพื่อนๆได้ดูกันต่อไปนะครับว่า ตอนนี้นักเตะเสร็จสิ้นจากฟุตบอลยูโรถ้าอาร์เซนอลตกลงกับโบโลญญาได้เรียบร้อยแล้ว การเซ็นสัญญาการซื้อขายการชูเสื้อ มันน่าจะยังไม่ได้เกิดเร็วมันอาจจะเกิด ในสัปดาห์ต่อๆไปหรือว่าหลังจากที่นักเตะกลับมาจาก การพักร้อนแล้วเพราะว่านักเตะมีเวลาพักร้อนอยู่ประมาณผมมองว่าประมาณเกือบเกือบสองวีคแค่นั้นซึ่งหากว่าวีคหน้าเนี่ยเขาจะตัดสินใจมาตรวจว่าดีลกับอาร์เซนอลมันเสร็จแล้วแล้วเขาบินมาตรวจกับอาร์เซนอลเปิดตัวเขาก็ต้องเป็นการย่นเวลาในการพักร้อนแต่ถ้าหากว่าเขายังไม่ได้เปิดตัวแต่อย่างใดอะไรเงี้ยก็ไม่ไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสนะเพราะว่ามันเป็นกระบวนการของนักเตะที่มันเกิดขึ้นมาแบบนี้ปกติอยู่แล้วนะครับแต่บทสรุปทั้งหมดณเวลานี้นะครับวันที่ห้าผมอัดคลิปตอนบ่ายสามโมงเย็น ก็บอกได้เลยว่าอาร์เซนอลเปิดฉากเจรจาแล้วก็เป็นตัวเต็งที่สุดแล้วเหลือเพียงแค่การ พูดคุยกันระหว่างสโมสรว่าค่าตัวเท่านี้แบ่งจ่ายยังไงแค่นั้นเอง นะครับอ่ะโอเคดูกันต่อไปเพราะว่าหลักๆคืออาร์เซนอลต้องการจะปิดดีลก่อนจะเดินทางไปที่อเมริกา เนาะโอเคเรื่องของกาลาฟิออรี่ก็อยู่ที่ประมาณนี้ เนาะโอเค อ่าไปที่บทสัมภาษณ์ของมิเกลอาร์เตต้ากับการ เริ่มต้นฤดูกาลใหม่เป็นการเปิดใจในหลายส่วนเลยครับผมทั้งเอ๊ะเป็นยังไงความรู้สึกปีที่ผ่านมา ปีนี้ทิศทาง ของทีม โอ้ยคัดจมูกมันจะจะจามจะจาม จะออกมาแบบไหนยังไงนะครับอันดับแรก เรื่องตลาดนักเตะในซัมเมอร์นี้เขาบอกว่าเราเนี่ยต้องการที่จะปรับปรุง นักเตะในทุกภาคส่วนให้มันดีขึ้นทั้ง นักเตะที่อาจจะเข้ามาใหม่สู่ทีม นะครับโดยเนี่ยเราก็ต้องให้ความเคารพ กับ การแข่งขันฟุตบอล ประเทศของทีมชาติอยู่ตอนนี้ทั้งฟุตบอลยูโรปายูโรฟุตบอลโคปาอเมริกาซึ่งจุดเนี้ยมันเลยทำให้ ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปได้ช้าลง นะครับแล้วก็หวังว่าเดี๋ยวเราคงจะกลับมาสู่การซื้อขายตลาดนักเตะ ในอีกไม่ช้านี้แน่นอนนะครับก็เหมือนที่ที่เคยคุยไว้แล้วนะครับว่าตั้งแต่วันที่ยี่สิบสักยี่สิบสาม ยี่สิบหกเนี่ยเราจะเห็นความชัดเจนเกี่ยวกับตลาดนักเตะของอาร์เซนอลที่มันมันมากขึ้นเสร็จแล้ว จับตาดูคืนนี้ครับ คืนนี้คือจะมีสเปนกับเยอรมนีเขาเตะกัน ใช่ไหมฟุตบอลยูโร ผมไม่ค่อยได้ดูเหมือนกัน ถ้า ทีมใดทีมหนึ่งตกรอบ เราจะเห็นความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับตลาดนักเตะของทั้งสองทีมเนี่ยเพิ่มขึ้น สเปนเราจะมีนิโก้วิลเลียม เยอรมนีเนี่ยเรามีหลายคนที่อยู่ใน choice ในตัวนั้น เดี๋ยวเรารอดูนะครับ รอดู ซึ่งซึ่งถ้าหากว่ามีการตกรุกตกรอบเกิดขึ้นเนี่ย อาจจะเห็นการรุกคืบกับเรื่องของตรงนี้เข้าไปอีก นะครับ ความคาดหวังของ Arsenal กับซัมเมอร์ซัมเมอร์นี้เขาก็บอกว่า แนวทางของนักของทีมก็คือการมีทั้งนักเตะที่ต้องย้ายออกไป แล้วก็นักเตะที่จะย้ายเข้ามาสู่ทีม เอ่อมันคือการปรับปรุงคุณภาพของนักเตะให้มันดีขึ้น รวมไปถึงกับนักเตะที่อยู่กับทีมอยู่แล้ว แล้ว attitude ของเขายังสามารถปรับปรุงได้หรือเปล่า ถ้าปรับปรุงได้ก็อยู่ ถ้าปรับปรุงไม่ได้ก็ออกไปจากทีม นะครับ แต่แน่นอนว่าเราเนี่ยจะทำให้มันดีที่สุด นะครับ และจะทำตามเงื่อนไขของตลาดนักเตะนี้ การซื้อนักเตะในตลาดรอบนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่มีเงินแล้วคุณใช้จ่ายได้ อาร์เซนอลไม่ได้มีความเสี่ยงกับ พี เอส อาร์ แต่อาร์เซนอลต้องการความยั่งยืนในการใช้จ่ายอย่างถูกต้อง อาร์เซนอลเองก็เลยต้องเล่นไปตามกฎที่จะมีการปรับปรุงเกี่ยวกับ พี เอส อาร์ การซื้อขายขึ้นมาใหม่ นะครับ อาร์เซนอลนั้นค่อนข้าง ชัดเจนว่าตลาดนักเตะรอบนี้พวกเขาต้องการใคร แล้วเราก็มีความมุ่งมั่นมากๆนะครับ ว่าเรามีวิสัยทัศน์ในการจะทำยังไงกับนักเตะที่จะเข้ามา ตอนนี้เราจะหาทาง จัดการเรื่องนี้ร่วมกันอย่างถูกต้องถูกวิธี นะครับ ก็ง่ายๆคือการซื้อเข้ามาเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าใครคนใดคนหนึ่ง มันเพราะทุกคนที่มีโอกาสร่วมกัน สัญญาของเขากับอาร์เซนอลเขาก็บอกว่า ก็คงยังไม่ได้อัปเดตอะไรตอนนี้ครับ มันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงกับเรื่องของความสุขของผมกับการทำที่นี่ แล้วผมรู้สึกว่าอาร์เซนอลเนี่ยเป็น เป็นที่สุดของเขาแล้วนะครับ และนี่คือสิ่งที่เขารักที่สุดในเวลานี้ เอ่อ มันอาจจะมีเกิด มัน มันอาจจะ มีอะไรเกิดขึ้น แต่ว่ามันจะเป็นไปตามแนวทางที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็ความสัมพันธ์ของเราทุกคนก็ยอดเยี่ยม นะครับ ผมไม่อยากที่จะคาดการณ์อะไรในเวลานี้ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องปรับปรุงหรือพัฒนาด้วยกันไปในแนวทางที่มันควรจะเกิดขึ้นหรือว่าควรจะเป็น เอาก็ง่ายๆก็คือว่า เออ ยังไม่อยากจะคุยหรอกนะครับ เดี๋ยวก็คงจะได้เห็นอะไรกันเอง ในเชิงแบบนี้แหละนะครับ ไม่มีอะไรไปมากกว่านั้น เอ่อ ในการพลาดแชมป์ที่ผ่านมา เขามีความคิดอย่างเขาบอกว่า คือก็ไม่อยากจะคุยกับเรื่องนี้อะไรอีกแล้วนะ แต่ว่าก็ยอมรับว่า ก็มีความคาดหวัง แต่ก็โอเคมากๆ แต่ก็รู้สึกดีมากๆกับแนวทางของทีมที่เล่น นักเตะที่ รวมตัวกันปรับปรุงกันนะครับ การปรับเปลี่ยนหรือว่าโมเมนตัมต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอล ในสโมสรของเราตอนนี้เนี่ย มัน มันไม่ใช่แค่เรื่องของทีมชาย แต่มันคือทีมหญิงอีกด้วย ดังนั้นมันมีเรื่องของนักเตะใน อะคาเดมี่ ที่เราเองก็ต้องการเดินหน้าหรือก้าวหน้ากันต่อไป มันมีความ รู้สึกเกิดขึ้นไม่ใช่แค่ผู้ชาย มันมีความรู้สึกเกิดขึ้นทั้งหมด แต่มันก็มีความหิวกระหายที่เราจะเดินหน้าต่อไปแล้วก็ กระตือรือร้นเพิ่มขึ้น ในการแข่งขันต่างๆ มันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากๆนะครับ แล้วก็ทุกคนก็รู้แล้วว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องง่าย แต่ทุกคนก็ ต้องการที่จะเดินข้างหน้ากันต่อไป ถ้าคุณมาดูเกี่ยวกับเรื่องของการวิเคราะห์ในเชิงฟุตบอล analysis ทุกอย่างคุณจะพบว่าทั้ง status ทั้งทุกอย่างเนี่ย เมื่อผ่าน สิบเอ็ด เดือนเนี่ยเราเหมาะสมกับการจะเป็นแชมป์ premierleague อังกฤษ แต่เราแค่ทำไม่ได้ สถิติมันบ่งบอกทุกอย่างแต่ในความเป็นจริงแล้ว เราเองกลับไม่ได้คว้าแชมป์ดังนั้นสิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือว่าอะไร คุณยังจัดการสิ่งที่มันดีที่สุดเหนือกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ได้ และแน่นอนแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เป็นทีมที่สุดอยู่แล้วเหมือนกันนะครับผมคิดว่าเราเข้าใจนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ดังนั้น เราเนี่ยมาจากที่ จุดที่มันต่ำสุดของเราแล้ว แล้วเรากลับมาอยู่ตอนนี้ มันก็คือความสม่ำเสมอตลอด สอง ปีที่ผ่านมา ยี่สิบสี่ เดือน ที่ทีมมีผลงานที่มันดีขึ้น มีเลเวลที่มันดีขึ้น แล้วมันไปสู่ในจุดที่เราต้องการได้ดีขึ้น แต่ทีนี้เนี่ย มันยังต้องไปไกลกันมากกว่านี้อีก ถ้าเราไปดูแล้วเราพบว่ามันมีอีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องไปกันมากกว่านี้ มันอาจจะเป็นการขาดไป สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะประสบความสำเร็จก็ตาม แต่ว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตาม เราจะต้องเดินหน้ากันต่อไปในสิ่งที่มันถูกต้อง และแน่นอน นะครับ เราก็จะต้อง คว้าแชมป์หรือว่าไปถึงจุดที่มันเป็นเป้าหมายของเราให้ได้ แล้วพอมิเกลต้าพูดประเด็นนี้ออกมา ผมก็เห็นสื่อเริ่มเอาไปเล่นอีกละ ว่าอาร์เตต้าบอกเฮ้ยจากสถิติที่ผ่านมาเนี่ยเราควรคว้าแชมป์แล้วคนก็มาละผมก็ผมเข้าใจนะว่าทุกคนก็แบบ อยากที่จะมียอด engage engage หรือว่าต้องการอะไรเงี้ยแต่ว่ามันทำให้แฟนบอลอาร์เซนอลรู้สึกว่าอะไรก็กู นะครับผมเลยเอาพูดตรงนะหลังๆมาผมไม่ค่อยอยากที่จะไปออกสื่อเท่าไหร่ เพราะผมรู้สึกว่า ทุกคนเน้นแต่ความสนุก พอทีมตัวเองโดนบ้างทุกคนรับไม่ได้ เออมันก็เหมือนกันครับตอนนี้เราเวลาเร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 าเลยมาเราก็ขิงแล้วก็ใส่เต็มที่ แต่พอเราโดนมาบ้างเราก็รับกันไม่ได้อะไรเงี้ยเป็นเชิงแบบนั้นแต่ผมเป็นคนไม่ค่อยไป หาเรื่องหรือว่าไปแบบไปเล่นอะไรกับเชิงประมาณนั้นแต่ พอเรามาอยู่จุดเนี้ยเราก็โดนเหมือนกันอะไรเงี้ยผมก็เลยเออพออยู่อังกฤษก็เลยรู้สึกว่า ผมชื่นชอบความ เคารพในสิทธิส่วนบุคคลตรงนั้นแล้วก็เลยไม่ไม่เลยอยากจะทำคอนเทนต์ที่มัน clean clean คอนเทนต์ที่มันแบบดูอ่านเห็นแล้วมันจะจะลงใจนะครับเหมือนคอนเทนต์ที่ทำออกมากับ การไปอยู่ที่อังกฤษถ้าเป็นเอาแค่เรื่องของสนามนะผมชอบสนามของสเปอร์ที่สุดดูทั้งหมดอยู่ที่ ยี่สิบห้า เกมผ่านไปสักหนึ่งเดือนความตื่นเต้นในการดูฟุตบอลบางอย่างมันหายไป สวัสดีครับ เจอกันใน Nus Talk เรื่องเล่าจากคนอยากเล่าบอกเล่าประสบการณ์ของการเดินทางไปดูฟุตบอลที่ต่างประเทศครับ premierleague อังกฤษที่ผมไปดูในช่วงท้ายฤดูกาลที่ผ่านมาครับ ไปกี่วัน อ่ะขายของนะครับที่ YouTube เอ่อ Nuts Talk เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้บนหน้าจอตรงนี้เลยแล้วกันก็ไปติดตามกันได้นะครับก็อยากจะทำให้มันมีมีแบบอะไรที่ดูแล้วแบบเออไม่ไม่ใช่แค่การแข่งขันอย่างเดียวแล้วก็จะมีเรื่องวิเคราะห์เกี่ยวกับฟุตบอลหรือว่าอาร์เซนอลอื่นๆในช่องช่องนั้นอีกด้วยนะครับก็จะเป็นการแยกแยกออกมาจากอาร์เซนอลสยามมันจะเป็นตัวตนผมเพิ่มขึ้นแค่นั้นแหละ ไปสู่เรื่องของดาวิดราย่ากันต่อแล้วกันครับอาร์เซนอลเปิดตัวดาวิดราย่าในฐานะผู้เล่นอาร์เซนอลอย่างเป็นทางการนะครับหลังจากที่ เขาย้ายมาร่วมทีมแบบยืมตัวนะครับแต่ว่ารอบนี้มาเพื่อเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งแล้วก็ส่งผลกระทบต่อแอรอนแรมสเดลแน่นอนครับอาร์เซนอลเปิดตัวดาวิดราย่าผู้รักษาประตูที่ ใช้ออปชั่นในการซื้อตัวมาจากเบรนท์ฟอร์ดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับโดยข้อความจากฝั่งของเว็บไซต์ Arsenal ระบุว่าอะไรบ้างเขาบอกว่า ดาวิดราย่าได้เซ็นสัญญาระยะยาวกับสโมสรครับหลังจากย้ายมาจากเบรนท์ฟอร์ดอย่างเป็นทางการผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบแปด ปีคนนี้ยืมตัวกับอาร์เซนอลหนึ่งฤดูกาลแล้วก็เป็นส่วนสำคัญในการเป็นประวัติศาสตร์ที่ดีของเรากับการเล่นด้วยกันทั้งหมด สี่สิบเอ็ด นัดในทุกรายการเก็บคลีนชีทได้ ยี่สิบ นัด สิบหก เกมเป็น premierleague อังกฤษแล้วก็ได้รับรางวัลถุงมือทองคำของ premierleague อังกฤษ ราย่าเกิดที่บาร์เซโลนาประเทศสเปนแล้วก็ย้ายมาอังกฤษเมื่ออายุ สิบหก ปีกับการเซ็นสัญญากับ Blackburn Rovers เขาเล่นที่แลงคาเชียร์แล้วก็พาทีมเลื่อนชั้นสู่แชมเปี้ยนชิพและเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ทั้งหมดด้วยกัน หนึ่งร้อยแปด เกมก่อนที่จะพัฒนาการเล่นของตัวเอง โดยการไปยืมตัวที่เซาท์พอร์ตในช่วงสั้นๆในปี สองพันสิบเก้า ราย่าย้ายไปเบรนท์ฟอร์ดนะครับแล้วก็ใช้เวลา สี่ ปีกับสโมสรทางตะวันตกของลอนดอนแล้วก็เป็นผู้เล่นคนสำคัญในยุคของโทมัสแฟรงก์กับการเล่นด้วยกันทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เกมเก็บคลีนชีทได้ถึง ห้าสิบสี่ นัดรวมถึง สิบหก เกมในนัดฤดูกาลแรกของเขาแล้วก็ทำให้เขาได้รางวัล ถุงมือทองคำของแชมเปี้ยนชิพอีกด้วยก่อนที่อีกหนึ่งปีต่อมาจะช่วยให้ The Bees เลื่อนชั้นขึ้นสู่ premierleague อังกฤษหลังจากย้ายมาสู่อาร์เซนอลกับการยืมตัวเมื่อสิงหาคมที่ผ่านมาเดวิดก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับการทำผลงานได้ดังบอลยุโรปกับการดวลจุดโทษนะครับกับปอร์โต้แล้วก็เซฟจุดโทษสองครั้งทำให้อาร์เซนอล เข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศได้ในรอบ สิบสี่ ปี ราย่าช่วยให้สเปนชนะเนเธอร์แลนด์แล้วก็คว้าแชมป์ยูฟ่าเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม ในการเตรียมตัวสำหรับยูโร สองพันยี่สิบสี่ เก็บคลีนชีทเกมที่สเปนเอาชนะอันดอร่า ห้าศูนย์ แล้วก็เก็บคลีนชีทในเกมที่สเปนเอาชนะอัลเบเนียอีกหนึ่ง ศูนย์ ทุกคนตอนทุกคนยินดีที่เดวิด ราย่ากลับมาสู่ทีม เมื่อมีการตัดสินใจย้ายทีมอย่างถาวรเขาก็บอกว่าหลังจากถูกยืมตัวมาหนึ่งปีในฐานะของการเป็นนักเตะอาร์เซนอลผมยอมรับว่าผมคือผู้เล่นของอาร์เซนอลและจะเป็นอีกในหลายๆปี ผมตื่นเต้นที่จะได้เห็นอนาคตแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อยู่เสมอ มันเป็นความฝันกับการย้ายมาแล้วก็อยากขอบคุณกับการสนับสนุนตลอดทั้งปีที่ผ่านมา โดยเอดูกาสปาก็บอกว่าเรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่สามารถทำข้อตกลงในการเซ็นสัญญากับดาวิด ราย่าแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดได้สำเร็จ เขามีผลงานที่ยอดเยี่ยมกับเราในฤดูกาลแรก มีรางวัลถุงมือทองคำของ premierleague อังกฤษ แล้วก็เป็นนักเตะระดับนานาชาติที่มีความสามารถ เป็นมืออาชีพ แล้วเป็นคนที่ได้รับความสนับสนุน แล้วก็นิยมในสโมสร เราได้รับประโยชน์จากเขามากมายกับปีที่ผ่านมา การเซ็นราย่าเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ในการสรรหานักเตะของเรา เนื่องจากเราต้องการสร้างทีมกับการท้าทายแชมป์ และเรารู้ว่าเรามีอะไรมากมายอีกในการที่จะทำ เรามีความตื่นเต้นในการที่จะเดินหน้ากันต่อไป ไอต้าก็บอกว่า ราย่าแสดงให้เห็นถึงว่าเขาคือผู้เล่นที่สำคัญของเรา เรารู้สึกยินดีที่เขามาเป็นผู้เล่นของเราอย่างเป็นทางการ เขาเป็นกำลังสำคัญในห้องแต่งตัว แล้วก็เรายินดีอย่างยิ่งกับการทำงานร่วมกันกับเขา เรารู้ว่าเขาจะนำรากฐานที่แข็งแกร่งที่เขาสร้างไว้ปีที่ผ่านมากับทีมต่อๆไป และก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้น เรามีกลุ่มผู้รักษาประตูที่มีพรสวรรค์มากๆ และผมชอบที่จะมีเห็นการเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน นะครับ นี่ก็เป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ กับกับดาวิดรายาซึ่งก็ส่งผลกระทบต่ออารอนแรมสเดลขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ณ ตอนนี้ความชัดเจนของแรมสเดลยังไม่เห็นอะไรมาก แต่เชื่อว่าแรมสเดลน่าจะย้ายออกจากอาร์เซนอลแน่นอน แต่จะเป็นเป้าหมายคือทีมไหนเรายังไม่รู้เนาะ เดี๋ยวรอดูกับเรื่องนี้กันต่อไปแล้วกัน ส่วนเจ้าหนูมิก้าเบียเรตครับ ย้ายไปร่วมทีมสตอร์มกราช ของออสเตรียเป็นทางการในราคา สี่ ล้านปอนด์ เพราะมีออปชั่นในการซื้อขายนะครับ แหล่งข่าวระบุเพิ่มเติมว่าอาร์เซนอลเนี่ยจริงๆไม่ต้องการที่จะปล่อยเขาออกจากทีม ต้องการจะเก็บเขาไว้นะครับ แต่ว่า โดยการจะปล่อยเขายืมตัวที่แชมเปี้ยนชิพเพื่อเป็นการค่อยๆเติบโตขึ้นมา แต่ว่ามิก้าก็มองว่าเขา เขาอยากออกไปเผชิญเส้นทางด้วยตัวเอง แล้วก็การไปพิสูจน์ตัวเองที่สตอร์มกราชเนี่ย แล้วก็คือไปไปเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้ทีมได้แชมป์ด้วย ก็เลยแล้วก็ฝั่งของสตอร์มกราชก็การันตีการลงเล่นเป็นตัวจริงทำให้น้องต้องการย้ายทีมถาวรดีลนี้ก็เลยเกิดขึ้นนะครับ สี่ล้านปอนด์ถูกไหม ผมมองว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผล เพราะว่าสตอร์มกราชไม่ใช่ทีมที่ใหญ่นั้น สี่ล้านปอนด์ถือว่าโอเค ถ้าคุณขายในอังกฤษแล้วก็ได้ สี่ล้านปอนด์ ผมมองว่าอันนั้นคุณทำได้แย่ นะครับ ก็แต่ว่าอาร์เซนอลจะได้เงินจากออปชันในการซื้อขายครั้งต่อไปอีก ซึ่งก็ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็นอกจากนี้แล้วครับ อาร์เซนอลเองก็ได้ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็น นักกายภาพ นะครับนักกายภาพของเชลซีเป็นนักกายภาพบำบัดมือทองเลยครับเพราะว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากๆเขาก็คือมานูเอล มาเซโล ริเบโรนะครับผมซึ่งเขาเคยทำงานกับทั้ง หลายสโมสรนะครับแล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับการนับถือมากๆจากฝั่งของเชลซี นะครับเขาก็จะย้ายมาสู่อาร์เซนอลนั่นเองก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ที่ดีนะ ที่ดีมากๆเลยนะครับกับการได้แบบแบบนี้เข้ามานะครับแล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมีข่าวออกมาเพิ่มเติมก็คือว่าอัลเบิร์ต แซมมี่โลคองกานะครับจะกลายเป็นผู้เล่นใหม่ของเซบีย่าแน่นอนหลังจากที่ตกลงกับอาร์เซนอลได้เรียบร้อยนะครับโดยการตกลงครั้งนี้เนี่ย จะมีออปชั่นนะครับในการซื้อขายขาดที่สิบห้าล้านยูโรหากนักเตะทำผลงานได้ตามที่ ต้องการ นะครับแล้วก็นอกจากนี้แล้วก็ยังไปคุยถึงว่ามันมีข่าวว่ามาดริดอยากได้วิลเลียมซาลิบานะครับแต่ผมยัง มันเป็นสื่ออังกฤษเริ่มตีข่าวกันแต่มันเป็น tier สาม tier สี่ซึ่งไม่น่าจะใช่อะซาลิบา happy กับการอยู่อาร์เซนอลมากๆปารีสแซงต์แชร์กแมงครับอยากได้โจชัวคิมมิชนะครับขณะที่ อนาคตก็ยังไม่แน่ใจเพราะว่าจริงๆปารีสอยากได้เจ้าเนเวสแล้วผมก็เห็นกระแสข่าวอีกมาอีกอันหนึ่งนะบอกว่าคิมมิชก็ยังคงต้องการอยู่กันกับบาเยิร์นมิวนิกกันต่อไปก็เดี๋ยวรอดูความชัดเจนหลังจากจบ ฟุตบอลยูโรนั่นเองนะครับในรายของนูโน่ตาวาเลสเนี่ยกลายเป็นว่าลาซิโอก็แสดงความสนใจอยากได้ก็เป็นอาแจ็กซ์ก็อยากได้นะครับเดี๋ยวเรารอดูเรื่องนี้กันไปยาวๆแล้วกันนี่ก็เป็นเรื่องของอาร์เซนอลในวันนี้ที่หยิบมาเล่าสู่กันฟังค่ำคืนนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวรอดูว่าจะมีอัปเดตอะไรบ้างถ้ามีเดี๋ยวก็มีข่าวกันให้ทุกคนได้ฟังกันนู่นแหละเช้าๆหรือว่าพรุ่งนี้เลยแล้วกันแต่คิดว่ายังไม่มีอะไรน่าจะอัปเดตไปมากกว่านี้นะครับก็คงดูว่าตกลงเงื่อนไขกันได้หรือยังแค่นั้นแหละถ้าตกลงโครงสร้างการ ซื้อกันได้ ก็จะเข้าสู่กระบวนการกันต่อไปนะครับเวลาหมดแล้วครับผมไปก่อนสวัสดีครับ